สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า เพื่อนๆ มาทำไม มาทำไม มาเก็บผักเหมือนเดิมนะคะ อุ้ย วันนี้ยี่สิบเก้าองศาเพื่อนๆ มาหาเก็บผัก วันนี้ต้มซุปกระดูกหมู ใส่ผักอะไรดี ตอนแรกว่าจะทำตับจับฉ่าย ต้มมั่วๆดีกว่า มีผักเยอะเนาะ เนี่ย เอามะเขือทงมะเขือเทศไปใส่มั่วๆไป ยายว่าต้มมั่วๆดีกว่า นี่แหละ มีผักอะไรก็พรวดพราดพรืบไป เอาใบอันนี้ไปใส่ด้วย ต้องดึงออก ไม่ให้มันแก่เนาะ เก็บไว้เดี๋ยวมันแก่ เห็นไหม บางอันก็ บางอันก็ออกดอกนี่ ปลูกแน่นเกิน ไม่เป็นไรหรอก แน่นเราก็เก็บเอาแค่สวยๆ งามๆ อันไหนไม่สวยเราก็ไม่ต้องเก็บ เนาะ ต้มจับฉ่าย ใบสวิตชาร์ตนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้นี่ ถ้าเม็ดแก่เดี๋ยวจะเอาเม็ดไปฝาก เมืองไทยก็ปลูกได้นะ ยายเห็นเขาปลูกในกระถาง ผักเพื่อสุขภาพ นี่ก็เอาแครอท โอ้ย แน่นเกิน ไม่ได้ถอนออก มันไม่โต ไม่โตก็กินทั้งไม่โตนี่แหละเนาะ เอาอันนี้โดน ตัวทากเจาะกิน อึ๊บ อึ๊บ โอ้ยหัก นี่ได้แล้วไปเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอายายต้มเอ่อ ต้มมันฝรั่งไว้เนาะเดี๋ยวจะกินกับมันฝรั่งด้วย เอาแค่นี้ผักอะไรล่ะ มีแค่นี้เอง ไม่ขึ้นชายหน่อย นี่นะคะ กระดูกหมูยายต้มเสร็จแล้ว ยายใช้หม้อแรงดันต้ม เพราะว่ามันเปื่อยเร็วเนาะ ทีนี้ก็เดี๋ยวจะหั่นผักมาใส่ เนาะ นี่มันฝรั่งก็ต้มแล้ว ใส่แครอทไปก่อน มันสุกช้าเนาะ มะเขือเทศ เปรี้ยวๆหวานๆ สวิตชาร์ท ใส่ลงไป พรวดพราดพรืด ขึ้นช่าย จับชายมั่ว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 ต้มมั่วมั่ว มีผักอะไรในสวนก็พรวดพราดพรืดมันก็จะอร่อยเอง อืม ยายทำพริกน้ำปลารอแล้ว ไม่เผ็ดเลย เดี๋ยวไปเอาพริก <laughs> ในตู้แช่แข็งมาใส่ด้วย อันนี้มันพริกสดๆจากสวนมันยังอ่อนอยู่ อันนี้ก็คือกระดูกหมูที่ยายซื้อมาครึ่งตัววันนั้นนะคะ มันรวมๆกัน ตรงนี้ส่วนหาง อันไหนที่ว่ากระดูกมันไม่สวยเราก็เอาไว้ต้มต้มซุปอย่างเงี้ย อันไหนสวยๆก็เอาไว้ทอด เนาะ เนี่ยปรุงรสก็ไม่มีอะไรมากมาย เกลือ รสดี น้ำตาลหน่อยนึง น้ำปลาหน่อยนึง ได้ละ ง่ายๆ แต่อร่อยเด้อเพื่อนๆ เพื่อสุขภาพนี่ วันนี้ยายจะกินอันนี้แหละ เอาปลาดุกรามาว่าจะทอด ไม่ทอดแล้ว ไว้กินวันหลัง เอาออกมาตั้งหลายตัวมีอยู่ห่อหนึ่ง สี่ตัวหรือเปล่าไม่รู้ห่อหนึ่ง แช่แข็งไง จานนี้ให้แฟนยายนะ ยายไม่กินหรอกมะเขือ <laughs> มันฝรั่งยายไม่เคยกินเลย อันนี้ให้แฟนยาย ของเราเดี๋ยว ค่อยมากินกัน เพื่อสุขภาพ อาหารเมนูเพื่อสุขภาพ
Oh, ich hab hier noch ein bisschen Gurkensalat noch.
อืม ยายยังไม่ได้ดูเลย ว่า
Und einen Löffel habe ich auch.
โอเค ยายยังไม่ได้ดูเลยว่ามีข้าวหรือเปล่า <laughs> นี่นะคะเพื่อนๆ ยายกินแค่นี้แหละ ข้าวอุ่นมาร้อนๆ พริกน้ำปลา จะทอดปลาดุกร้าก็ไม่ทอดแล้ว วันนี้รู้สึกยังไงไม่รู้เพื่อนๆ ครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนจะไม่สบาย สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา รู้สึกยังไงไม่รู้วันเนี้ย แปลกๆ <laughs> ง่วงนอนง่วงนอน เดี๋ยวกินข้าวเสร็จ ปกติ <laughs> ปกติยายมาอยู่เมืองนอก ไม่อยากจะพูดนะ พูดแล้วมันกลัวมัน ยายไม่เคยแบบว่า เป็นหวัดเป็นอะไรไม่เคยนะ แต่ปีนี้ ที่ว่ากลับไปเมืองไทยวันนั้นน่ะ ช่วงโควิดเนาะ ปกติยายไม่เคยหอบยามานะ เพราะว่าไม่เคยเป็นอะไรไม่เคยกินยา เดี๋ยวเอาให้ดู ดู หอบยามา ปกติเป็นนิดๆหน่อยๆยายก็ เอ่อ ให้มันหายเองอะเนาะ เออ อันนี้ อันนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ซื้อเองหรอก ฝากเพื่อนซื้อ มีทิฟฟี่ มีพารา มีเกลือ เกลือแร่ เออ ปกติไม่เคยเอามาหรอก แต่ก็นี่แหละ ช่วงโควิดก็เลยเอามาเผื่อ จริงๆ ถ้าขนาดนี้ยายก็ไม่กินหรอก แต่พอดีมันมียาก็เดี๋ยวจะกินหน่อย กินจะกินทิฟฟี่ เดี๋ยวกินข้าวก่อน มัน มัน มันไม่ใช่ว่าเป็นมากหรอก มัน มันยังไงไม่รู้ มันรู้สึกว่ามันไม่ ไม่ ไม่เหมือน หรือว่าเมนจะมาอีก อืม อืม ก้าน ก้านมันอย่างนี้อร่อยนะ ไอ้ อะไรนะ มัน หวานหวาน บอกไม่ถูกอ่ะ จะคล้ายๆแครอทนะ ต้มไปนะพูดถึง แต่แครอทมันจะมีแป้งเนาะ แต่อันนี้มัน เหมือนก้านอะไรอะ มันก็รู้สึกว่ามันมี แป้งอยู่ด้วยนะ มันไม่ใช่เหมือนกับก้านบอนก้านอะไรแบบนั้น มันไม่ใช่อ่ะ อืม ประโยชน์ ประโยชน์มันเยอะดีเนาะ อร่อยนะเนี่ย อ่า สวิตชาร์จ สวิตชาร์จ ยายเห็นที่เมืองไทยเขาปลูกในกระถาง อืม อันนี้ยิ่งปลูก เรายิ่งดึงใบมันออก มันก็ยิ่ง ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ อืม ปลูกแยกเป็นต้นเป็นต้นนี่มัน มันใหญ่ดี แต่ยายเนี่ย โรยโรยโรยทิ้งไว้เนาะ ยายบอกแล้วยายชอบอะไรที่ง่ายๆ ง่ายๆ สไตล์ยายตาขุดขุดถมถม ไม่ต้องการความสวยงาม ต้องการความสะดวกสบายเนาะ ถ้าเขาปลูกโชว์ปลูกขายเขาก็ต้อง อืม แยกกัน ให้มันห่างๆกัน มันก็จะสวยงาม กินไปกินมาก็เหมือนแครอทนะ ตอนแรกยาย ตอนแรกยายนึกว่ามันแก่ นึกว่ามันจะเป็นเส้นๆนะเนาะ อืม แล้วพอเอามาต้ม มันไม่เป็นเส้นๆนะ เหมือนมันเหมือนอะไรไปทางโน้นอ่ะ อืม เหมือนมันฝรั่งมันอ่ะ อืม จะเป็นแบบนั้นอ่ะ ทำอะไรดี ทำอะไรกินดี ห่อหมกเนาะ ลองดู ก้านมันนะ ใบมันใหญ่ไปทำ เคยทำห่อหมกทะเลแล้ว แต่ก้านมันเออ เข้าท่า เข้าท่า สับสับสับ เหมือน เหมือนหน่อไม้อะ <laughs> เออ เข้าท่าเนาะ อืม อืม หางหมู ว่าจะไปเก็บแอปเปิลมาดอง แอปเปิลกับองุ่น เดี๋ยวองุ่นจะสุก ดองไม่เยอะหรอก องุ่นยายยังเหลืออยู่เลย ดองแค่นิดนึง แค่พอแบบว่าอยากกิน เวลาหน้าหนาวเนาะ อืม ได้พริกน้ำปลาก็อร่อยเวอร์แล้ววะเพื่อนๆ มันเหมือนอะไรอะ มันก็กรุบกรุบนะ ไม่ ไม่ มันไม่ใช่ว่าเละนะคุณเพื่อน เหมือนมันนั่นแหละ แล้วถ้าเม็ดมันแก่นะ ไม่รู้ว่ามันจะแก่หรือเปล่า ที่มันออกดอก ถ้ามันแก่เดี๋ยวจะเอาไปฝากเด้อ ถ้าจะซื้ออยู่นี่นะ เมล็ดพันธุ์ผักนะ ซื้อเอาที่บ้านเราถูกกว่าเพื่อนๆ เขามีเพจ มีเพจขายอยู่นะ เพจขายพวกเมล็ดพันธุ์ผัก มีเกือบทุกอย่างเลย เมล็ดแรดิช เมล็ดอะไรมีหมด อืม กินไปกินมาก็ยาวไปแค่นี้แหละเพื่อน อยากขอกินก่อน บ๊ายบายคิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ